คลิปอ๊อดอ๊อดโดยกบนอกกะลา
ตรงนี้น้องนักบินพามาดูส่วนที่ใช้ติดพลุที่จะใช้ในการยับยั้งลูกเห็บนะคะ จะอยู่ส่วนท้ายสุดของเครื่องบินเลย ก็จะเป็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่อยู่ตรงเหมือนหางเครื่องบินนะคะ แล้วก็จะเป็นช่องว่างๆ ซึ่งน้องเขาบอกว่า จุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่ติดตั้งพลุที่จะใช้ในการยับยั้งลูกเห็บเข้าไป
ในการติดตั้งพลุ1ครั้งสามารถบรรจุได้ 60 นัดค่ะ โดยการติดตั้งจะเป็นหน้าที่ของฝ่ายสรรพวุธอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะเป็นผู้ที่ดูแลระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธของเครื่องบินรบเป็นผู้ติดตั้ง วิธีการก็ไม่สลับซับซ้อนค่ะ แค่นำกล่องแมกกาซีนที่บรรจุพลุใส่เข้าไปในช่อง ไขน็อตให้แน่น ก็เสร็จเรียบร้อย ระบบจะเชื่อมเข้ากับส่วนควบคุมการยิงตรงที่นั่งนักบินค่ะ